สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อจะพามาทำฮอร์โมนนมสดนะคะ นมแบบนี้ที่น้องๆไม่กินกันแล้วนะคะ
แม่แม่
เราก็เอามาทำฮอร์โมนนมสดไว้บำรุงพืชผักกินใบได้นะคะ
แม่
จ๋า
มีไข่เอาวีไข่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวใช้นมสดหนึ่งกล่องนะคะ
หือ
นมยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ
ฟ้า
นี่ใช้นม ตามด้วยนมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะ
หือ
นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็จะมีส่วนผสมพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือผงชูรสอ่าหนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ
ได้ไหม
คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันอ่าวันนี้น้องประดาวมาให้กำลังใจด้วย ว้าว น่ากินไหมคะ น่ากินใช่ไหม เดี๋ยวเราจะหมักไว้ เจ็ดถึงสิบสี่ วันได้เลยนะคะ เจ็ดวันแรกก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ
แม่ไปแม่ใครไป
ค่ะ
แม่
เอาตบดิ ว้าว น้ำรั่ว ว้าว ได้แล้ว ได้แล้ว ละลาย
ได้
เดี๋ยวน้ำตาลละลายยากนิดนึง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว เอาไว้ให้ต้นไม้กินนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวคุณแม่จะเอาเทใส่ขวดนะคะ อ่า เราจะต้องอาศัยเหยือกหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหกนั่นเอง โอ้ ละลายไม่หมดที ได้แล้ว เราจะใช้ขวดนะคะ กรอกลงไปเพื่อที่จะใช้หมักนะคะ กระบวนการหมักเป็นแบบหมักแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ ก็จะปิดฝานะ ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ก็ใช้ได้ ยิ่งหมักนานยิ่งดีนะคะ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งเข้มข้นนะคะ อัตราส่วนการใช้ก็คือ สอง ช้อนแกงต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ ในการฉีดพ่นหรือว่า รดผสมน้ำรดนะคะ อ่า แล้วก็หมั่นมาคลายเกลียวฝาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าการหมักจะเกิดแก๊สนะคะ ทำให้ขวดมันแน่นแล้วก็อาจจะระเบิดได้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฮอร์โมนนมสดสำหรับบำรุงใบนะคะ พืชที่กินใบแนะนำเน้นๆเลยนะคะ ตัวนี้อย่าลืมไปทำกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย น้องประดาว บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ตั้งไว้ ตั้งไว้ในร่มนะคะ ปิดฝาเก็บ เอาอุปกรณ์ไปล้างกัน